สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องจารย์กล้วย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับผม ก็พากันตักหมากไม้นะครับ กลับมาตักที่เดิมที่โลนบังเอิญนะครับ อันนี้นะครับ ทีมงานอยู่คนละ น่าจะไปอยู่ทางนั้นครับ โซเฟอร์อยู่พุ้น ตอนนี้ผมกำลังถอย ว่า โอ้ย เมื่อย ได้สี่สอบนะ พอครับ แล้วก็มีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับ มาร์กี้ นั่นครับ มาร์กี้ มาร์กี้อยู่หั่น แล้วก็ได้เปลี่ยนรถครับมื้อนี้ มันๆ ครับ มันๆ เมื่อวานนี้โคตรหนาวเลยครับ พากันได้พุ้นละ 50 30 โล หนาวครับ มันหนาวตอนฝนตกแล้วมันลมครับ พากันหาโลนบ่ได้พร้อมนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังไปถอย หาเอาหม่องถอยอยู่ครับ ทีมงานอยู่หั่น ทีมงานอยู่หั่นสี่คนครับผม เดี๋ยวอีกสองสอบครับ ว้า ตอนเย็น ตอนเย็น เปลี่ยนรถใหม่มันๆ ครับ นี่ รถเก่านะครับ รถไอ้คันฟ้านะครับ คันฟ้ามันไอ้โช้คบ่ดีครับ โช้คหัก ก็เลยต้องได้เปลี่ยน บ่แน่อาจจะได้ใช้คันขาวไป หรือบ่ซั้นก็ขึ้นอยู่กับโซเฟอร์นะครับ เพราะว่าโซเฟอร์จะเลือกรถ เปลี่ยนรถบ่นะครับ แต่ทางนี้ก็แล้วแต่โซเฟอร์เลย ไม่ไหว เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก นานฮอดเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่า จะมีสองสอบอยู่ใกล้ๆ กัน สอบหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ ให้ดู มีสองสอบจะอยู่ใกล้ๆ กัน คลิปสั้น คลิปสั้น นี่ครับ สอบหนึ่ง นี่ไง หนึ่งสอบ โอ้ย ยากหลาย บักแดงบ่ค่อยมีครับ แตกไปแล้วครับ หนึ่งสอบ หนึ่งกระสอบแล้วก็อีกสอบหนึ่งครับ ขาวๆ อยู่หั่น เห็นไหมครับ อีกสอบหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาสอบนี้ออกไปก่อน ขอให้สอบนี้ก่อนนะครับ ไปเจอกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ประมาณอีก 20 กว่ามื้อ 26 27 มื้อครับ ที่ก็น่าจะได้กลับประมาณสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนนะครับผม ประมาณนี้ ไปเจอกัน นี่ครับ นี่ครับ รถคันขาว คันใหม่ คันฟ้า ลองใส่ขาตีเบิ่งครับ <laughs> มาตืม มาตืม นี่ ของผมกระโปซอด ดากซอดจงปองเลยครับ เบิ่ง บ่ไหว บ่ไหว นั่นเป็นฮูเลย ตักบ่ได้ ก็เลยเอาคาดไปตีมาเล็มใส่ให้มันเต็มสอบครับ น่าจะใส่สอบนี้ บ่สอบใดก็สอบหนึ่งนี่แหละ เอามาเทใส่ให้มันเต็ม นี่ครับ ของทีมงานก็พุ้นละ เดี๋ยวสิว่าสิไปลองตีเล่นๆ ถ่าเขาเจ้า นี่ของพี่เจ๋งครับ พี่เจ๋ง พี่เจ๋งครับ สุดยอด สุดยอด ได้อยู่ นี่ครับ ทีมงานรออยู่ เดี๋ยวไปตีใส่อีกจักหน่อยกันครับผม กับโปสอดละ ดากสอดฮูใหญ่พุ้นนะ ผมจะเอาไปหยิบแลง ใครอยู่มีเข็มพุ้นนะ เบิ่งครับ รูใหญ่มาก <laughs> ตักไปพอดี คันมันตักสอดตอนสอบที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 โอ้ ที่ 3 นี่เรียบร้อยแล้วครับ ยางเสียก่อนครับ ผมมัดไว้แล้วมันยางเสีย แล้วบ่มียางมัด บ่ได้เอายางมานำเลย ก็เลยเป็นจั่งซี้ เราหาตีใกล้หางกัน เพราะว่ามีอยู่จักหน่อย เดี๋ยวตื่มกัน ตื่มโล ทำท่าเขาเจ้าถอยแล้วครับ มาแล้วครับ โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ โชเฟอร์เสื้อเขียวๆ ในป่าพุ้นนะ กำลังมา เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดู ออกมาแล้ว โชเฟอร์ออกมาแล้ว เห็นไหมครับ วับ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  มาแล้ว โอ้ น่าจะได้ 200 นะครับ คนนี้ มาดู มาดู เขาจะเอา 200 นะครับ โชเฟอร์ 200 แท้ โชเฟอร์อะ เบิ่งไว้ มาแล้ว บ่ซอยดอก เมื่อย เบิดแล้ว โชเฟอร์เอา 200 ซั่นเด้มื้อน่ะ สู้ตายซั่น
สู้ตาย
บืนใส่ 200 เพิ่นน่ะ <laughs> เมื่อวานนี้เพิ่นแห้ว ตึก ตั้งเลยครับ ตึม เรียบร้อย พอแล้วแหละ เลยเอา
เจ้ามาเบิดแล้วบ่
เจ้าถอยมาไว้พุ่นละ เฮ้ย รอลุ้น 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 วันนี้จะได้ 200 ไหม
อัดได้บ่อยู่
ฮะ
อัดเต็มๆ ได้อยู่บ่
บ่ได้เต็ม สองสอบบ่ได้เต็มเลย เด้ ตีมาอัดใส่อีกเด้ <laughs> ขาดมาตีเล็มใส่ <laughs> ได้อัดอยู่ สิได้อัดจักสอบอยู่ นี่รถคันใหม่หมานครับ หมานครับ รถคันใหม่หมานมาก <laughs> สุดยอด สุดยอด ลุยต่อ ลุยต่อที่บางอ้อ ถึงบ้านแล้ว
21
เอาเท่าไหร่
200
200 รุ่น 200 รุ่น 200 คุณสุวัสดิ์ โอ้ คุณสุระ สุระ
18 ครับ 18 เลย
เออ 18 18 อันนี้รุ่น 120 120 เฮ้ย นี่ของมากกี้ สมาชิกใหม่
มากกี้ 200 220
250
โอ้ย
อู้
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดนะครับ ประมาณ205 โลนี่ครับผมว่า
เอ้ยสมจิตสมจิต
มาหลายๆก็เทถิ่มเว้ย
อืม
งึดไหล สารนี่
รถใหม่รถใหม่
อีกอยู่เว้ย
เจอรถใหม่
ไม่เห็นมาความถิ่มอีกอยู่
รอลุ้นรอลุ้น
ความแต่ผมกันดีน่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แต่ คนละ170กับ200นะครับวันนั้น นะครับไปเจอกันใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว